รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง เสนอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศและคนไทยที่อยู่ในอีก 150 ประเทศทั่วโลกเข้าสู่รายการวาไรตี้สี่ภาคค่ะ
ตามหาภูเขาใจกลางเมือง พร้อมพิชิตบันไดยาวกว่า 300 ขั้น กรุงเทพมหานคร เปิดเส้นทางชีวิตและเรื่องลับกัปตันนางงามสุดเท่ คุณชนันภรณ์ รสจันทร์พร้อมลุคใหม่เจ้าของร้านเบเกอรี่ แจกสูตร ราชินีผักพื้นบ้าน ใบเหลียงผัดไข่เบต้าแคโรทีนสูง
รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวหลากหลายในเมืองไทย ทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกินศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาวิถีชีวิตชุมชน รวมทั้งแขกรับเชิญพิเศษในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคด้วยค่ะ และวันนี้ปอพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรมเอ็นสรีรีสอร์ทแอนด์โฮเทลลำลูกกาปทุมธานี มาถึงก็สัมผัสกับบรรยากาศที่น่ารักประทับใจมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่เลยรถตุ๊กตุ๊กคันนี้นะคะ เป็นรถที่ทางโรงแรมจัดไว้บริการพิเศษสำหรับคุณลูกค้าที่มาพักที่นี่ เวลาจะออกไปซื้อของ หรือว่าจะออกไปสนามกอล์ฟใกล้ๆ เรียกใช้บริการได้เลยค่ะ อีกสักครู่เราจะเข้าไปชมด้านในกันนะคะ แต่ตอนนี้เราจะเริ่มกันก่อนเลยกับช่วงวิถีสี่ภาค น้องปุ๊กกี้จะพาไปชมความงามของภูเขาทองที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารไปกันเลยค่ะ ช่วงวิถีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เปิดวิถีสี่ภาคมาวันนี้นะคะ ปุ๊กกี้จะพาคุณผู้ชมไปขึ้นเขาค่ะ กับพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองณวัดสระเกศราชวรมหาวิหารค่ะ และในวันนี้นะคะปุ๊กกี้จะขอวัดใจด้วยการเดินขึ้นบันได 344 ขั้น เพื่อไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุและไปชมวิวสวยๆด้านบนค่ะ และในที่สุดค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้ขึ้นมาถึงพระบรมบรรพตเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โห วิวกรุงเทพสวยงามมากจริงๆนะคะเนี่ย เช่นเดียวกับเจดีย์สีทองอร่ามทรงลังกาที่ตั้งอยู่บนภูเขาทองแห่งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของประเทศไทยเลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ คือสะดือเมืองแห่งแรกของไทยค่ะ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าถ้าใครต้องการขายที่ดินทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน หรือว่ามีปัญหาเรื่องที่ดินนะคะ ต้องมาขอพรที่หมุดสะดือเมืองตรงนี้เลยค่ะ
ภายในวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร ยังมีสถานที่สำคัญอีกมากมายเลยค่ะคุณผู้ชม เช่นพระอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระประธาน เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิค่ะ เด่นในด้านเมตตาบารมี
ส่วนตรงนี้นะคะคือพระวิหารซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระอัฏฐารสศรีสุคตทศพลยานบพิตรเป็นพระพุทธรูปศิลปะสมัยสุโขทัยตอนต้นค่ะ เปี่ยมล้นด้วยบารมีก่อให้เกิดสิริมงคลแก่ผู้มากราบไหว้ค่ะ แต่การไหว้พระขอพรจะประสบผลสำเร็จหรือไม่เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวของเราเองด้วยนะคะ ต้องคิดดีปฏิบัติดีควบคู่กันไป จะต้องเกิดสิ่งดีๆขึ้นกับตัวเราอย่างแน่นอนค่ะ ใครอยากท่องเที่ยวไหว้พระที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สามารถมาขอพรเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตได้ค่ะ ช่วงนี้กลับไปพบกับพี่ปอคนสวยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กกี้มากค่ะ ช่วงนี้ไปทำบุญที่ไหนอย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ด้วยนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าห้ามพลาด พบกับสาวสวยระดับมงลง เธอทั้งเก่งแล้วก็แกร่งน่าทึ่งมากๆ ในช่วงบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค สักครู่กลับมาค่ะ
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ คือกัปตันนักบินที่มีดีกรีความงามระดับโลก พรั่งพร้อมไปด้วยความรู้และความสามารถที่หลากหลาย เป็นหญิงเก่งและแกร่ง มีทัศนคติที่ดีเยี่ยมในการดำเนินชีวิตก้าวสู่ความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ จบการศึกษาปริญญาตรีคณะวิศวกรรมไฟฟ้า สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลักสูตรนักบินพาณิชย์เอกปี 2011 และสอบผ่านเป็นกัปตันปี 2013 การันตีด้วยรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในชีวิต Miss Thailand Universe ปี 2548 ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมจากเวทีประกวดนางงามจักรวาลในปีเดียวกัน ล่าสุดคือเจ้าของสูตรขนมเบเกอรี่ที่น่ารักและน่าทึ่งไปพร้อมๆกัน วันนี้เธอจะมาบอกเล่าเรื่องราวสุดพิเศษที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่เธอเคยถูกบูลลี่อย่างแรงมาแล้ว แต่สามารถก้าวข้ามผ่านมาได้อย่างสวยงาม ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส ปี 2548 และกัปตันสุดเท่ คุณชนันภรณ์ รสจันทร์ ว้าว มาถึงแล้วค่ะ คาซาเดอเชอแตม ร้านขนมน่ารักมากๆ และที่นี่แหละค่ะ ปอจะพาท่านผู้ชมมาพบกับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ Miss Thailand Universe คุณน็อตชนันภรณ์ รสจันทร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เลยยืนรอสวยงามอยู่ตรงนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ร้านน่ารักมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ร้านนี้ร้านในฝันเลยหรือเปล่าคะ
ร้านนี้เกิดขึ้นโดยเซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วร้านนี้เป็นร้านพิซซ่าของเพื่อนค่ะ แล้วเขาก็ทำมาหลายปีแล้ว
อ๋อ
จนปีที่แล้วเขาบอกว่าอยากเพิ่ม section ขนมหวาน ก็เลยชวนมาทำบ้านเล็กๆตรงนี้
ก็เลยเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนอกจากงานกัปตันนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวิตของคุณน็อตกัน แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เราจะต้องลงมือทำขนมก่อน วันนี้คุณน็อตจะทำอะไรคะ
Chocolate roll cake นะคะ ก็ส่วนผสมง่ายมากเลยค่ะพี่ปอ
อ๋อ
มีแค่ไม่กี่อย่างเรามาทำด้วยกันดีไหมคะ
โอ้ยได้เลยค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ เรียกว่าวันนี้ปอปลื้มสุดๆเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสเป็นผู้ช่วยของกัปตันสาวสวยทำขนมแสนอร่อย หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรต้องลุ้นกันนะคะ แต่วันนี้พิเศษทั้งที เราจะไม่ทำแค่ขนมเท่านั้น แต่เราจะมาเล่นเกมถามเร็วตอบเร็ว เพื่อพิสูจน์ปฏิภาณไหวพริบของกัปตันกันสักหน่อย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ แนะนำตัวเองแบบเร็วๆ
ชนันพรรสจันทร์ชื่อเล่นชื่อน็อตค่ะ
ให้ท่านผู้ชมรู้จักตัวตนที่แท้จริง
เป็นคนที่ค่อนข้างเปิ่นๆนะคะ
อาหารที่ชอบที่สุด
เนื้อย่างค่ะ
ประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิต
ยากจังเลย ได้เป็นนักบินนะคะ
ตั้งใจแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่
ฮ่ามาเลยมาแล้ว <laughs>
และตอนนี้เธอก็ทำสำเร็จแล้วนะคะกับการถามเร็วตอบเร็วของเราค่ะ
ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่เลย
<laughs> โหน่ารักมากเอาลุยกันต่อนะคะกับขนมนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะตีอีกนิดนะคะ
ทำไมคนถึงชอบทำขนมกัน
เราชอบกลิ่นค่ะทำให้เราอารมณ์ดีค่ะ
อ๋อ ถามเรื่องงานกัปตันนิดนึงดีกว่าคุณน็อตดูแลตัวเองเพื่อเตรียมการเป็นนักบินที่ดีเนี่ยยังไงบ้างเรื่องของสุขภาพเรื่องของการออกกำลังกาย
น็อตชอบออกกำลังกายค่ะเพราะว่าน็อตเป็นนักกีฬาตั้งแต่เด็กๆแล้วมันเหมือนการ
อ่า
ฝึกวิทยายุทธค่ะน็อตชอบเพราะว่าตอนเด็กๆอีกความฝันหนึ่งก็คืออยากจะเป็นจอมยุทธ
อืม อยากเป็นจอมยุทธ เอาละค่ะในที่สุดนะคะขนมที่คุณน็อตตั้งใจทำเป็นพิเศษเพื่อวาไรตี้สี่ภาคของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแทนแทน ตอนนี้อดใจไม่ไหวอยากชิมแล้วนะคะ <laughs> แต่ว่าอยากจะชวนท่านผู้ชมค่ะไปนั่งคุยกันเพราะว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องไปเลยค่ะ นุ่มลิ้นกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อมสุดยอดจริงๆค่ะถ้าหากว่าอยากจะชิมมาได้เลยค่ะที่คาซาเดอเชอแตม
ค่ะ
เรานั่งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ถูกตกแต่งร้านด้วยความน่ารักจริงๆค่ะซึ่งเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนแต่เห็นบอกว่าไม่เหมือนใครเพราะว่า
ใช่ค่ะ เชฟนินจาทำอาหารอิตาเลียนเก่งก็จริงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนมุกดาหารค่ะก็จะเป็นฟิวชั่นอิตาเลียนอีสาน
อ๋อ ว้าวมาที่นี่ได้มารับประทานอาหารอิตาเลียนแต่ถ้าอยากกินส้มตำขึ้นมา
ก็ได้ค่ะมีค่ะอร่อยมากด้วยค่ะ
ได้เลยโอ้โหสุดยอดจริงๆที่สำคัญคือไม่ต้องดูก็คือขนมอร่อยมากค่ะ
จริงค่ะ
ขอหม่ำก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะได้หม่ำขนมแสนอร่อยนะคะโอ้ยช็อกโกแลต roll cake นะคะพูดถึงของขนมแล้วเนี่ยคือเป็นขนมฝรั่งเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณน็อตพูดจีนได้ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์มากจริงๆแล้วพูดได้กี่ภาษาคะ
ไทยอังกฤษจีนค่ะ
ขอตัวอย่างนิดนึงจีนเลยค่ะ
大家好，我是吴敏娜，欢迎来到卡萨德车店。在这里有很多很多意大利的菜，很好吃的，还有我做的蛋糕。
โอ้โฮ <laughs> พูดเพราะมากเลยด้วยสำเนียงด้วยการออกเสียงพูดจีนได้นานหรือยังคะ
<laughs> 请大家来吧。เคยเรียนค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนที่บ้านเป็นโรงเรียน เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ พอเราดูซีรีส์เองเราก็พูดตามเหมือนนกแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
มันเป็นวิธีเดียวกับที่น็อตเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็เลยแบบเอามาใช้กับภาษาจีนว่าเราดูบ่อยๆ พูดตามบ่อยๆ แล้วอีกสักพักมันก็จะพูดได้
โอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถพิเศษของคุณน็อตนะคะถ้าเราย้อนเวลาไปตอนเด็กๆคุณน็อตเป็นเด็กแบบไหนคะ
ซนมากค่ะ
อืม
ซนที่สุดเท่าที่คุณแม่บุญธรรมเคยรู้จักค่ะ
อ๋อแล้วก็เป็นชีวิตในวัยเด็กที่ไม่เหมือนเด็กคนอื่นเพราะต้องเดินทางตลอด
น็อตโชคดีมากค่ะน็อตมีคุณพ่อคุณแม่อย่างละ2คน
อา
พอดีคุณป้าของน็อตอะค่ะท่านมีลูกไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็เลยรับน็อตเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่ยังเด็ก
ค่ะ
เป็นเหตุที่มาของการว่าทำไมน็อตได้รับโอกาสดีๆ เพราะว่าท่านทำงานให้กระทรวงต่างประเทศอะค่ะ เวลาท่านไปอยู่โพสต์ต่างประเทศ ก็สามารถพาน็อตไปด้วยได้
ค่ะ แล้วมีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนยังไงก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ในครอบครัวเรานะคะ เขาไม่ได้หวังอะไรมาก คือแค่โตมาขอให้เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนดี เพราะฉะนั้นเราจะเลือกประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนหมด คือวางแผนเดินเป็นเส้นตรงมาตลอดว่า
อืม
อยากจะเป็นนักบินเพราะว่า
อืม
คุณแม่ของน็อตเคยเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่อง
ค่ะ
ก็เลยมีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินบ่อย
อืม
เราก็ชอบการนั่งเครื่องบินไปด้วย แล้วก็เรารู้สึกว่านักบินดูเท่ดีค่ะ
ว้าว เรียกว่าความใฝ่ฝันที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่เด็กคุณน็อตก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ แต่กว่าจะมีวันนี้ได้ ใครจะเชื่อคะว่าคุณน็อตเคยถูกบูลลี่อย่างแรงมาแล้ว เหตุการณ์นั้นคืออะไรไปติดตามกันเลยค่ะ
เราโชคดีที่เราได้ประกอบอาชีพที่มันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็ก
อืม
เราก็เลยค่อนข้างจะมีความสุขกับการทำงาน เพราะฉะนั้นเวลากลับมาบ้านเนี่ย มันก็จะไม่เอาปัญหากลับมาค่ะ ที่เราชอบมากตรงนึงก็คือทุกวันที่เราทำงานเสร็จอะค่ะ
ค่ะ
ปัญหาทุกอย่างมันจบ
อืม
คืออาจจะเจอปัญหาในระหว่างงาน แต่ว่าเราก็ต้องแก้ให้เสร็จ พอจบก็คือ
อืม
mission complete
อืม
ไม่มี excess baggage อะไรที่เราจะต้องแบบหิ้วกลับมาบ้านเลยค่ะ อย่างนึงที่น็อตสังเกตได้จากตัวเองอะค่ะ น็อตเป็นคนไม่ยอมแพ้กับอะไรเลย
อืม
จริงๆเคยท้อไหมเคยนะคะ ก็อาจจะเจอการบูลลี่ ก็มันมีแบบเขาไม่ให้เรานั่งที่โต๊ะอาหาร หรือไม่เรานั่งแล้วเขาก็ไล่ที่ แล้วก็แบบถุยน้ำลายใส่
จริงหรือเปล่าหมายถึงเคยเจอขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริง เคยค่ะ
แต่คือไม่หวาดหวั่นเพราะว่าเราเป็นหญิงเก่งอยู่แล้ว
เป็นคนไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเลยค่ะ การบูลลี่นี้มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป เราก็แค่ไปขอเปลี่ยนตารางการเรียนการสอน ให้แบบมื้อกลางวันออกไปเลย เราสามารถเดินกินได้ระหว่างเปลี่ยนคาบ ก็มองข้อดีของประสบการณ์นั้นๆ ถ้าเราไม่ได้มาที่เนี่ย เราไม่ได้โอกาสนี้นะ เรื่องอะไรที่ไม่ดีเราก็แบบไม่ต้องคิดเลย
อืม
เพราะว่าเรื่องที่ดีมันแบบ มันเยอะมากกว่ามากอะค่ะ ช่วงเวลาที่เรารู้สึก เราอยู่ในจุดที่ต่ำอะ มันผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
โอ้โหนี่ก็คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราจะรับมือหากว่ามีใครมาบูลลี่เราโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนนะคะอยากจะให้ฝากอะไรถึงคนที่ชอบบูลลี่คนอื่นในมุมมองของคุณน็อตถ้าจะบอกเขาได้อยากจะบอกว่าอะไรคะ
คิดว่าชีวิตมันสั้นเกินไปที่จะมาใช้เวลาอันมีค่าทำร้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรจะ ดีต่อกันให้เยอะๆ
พอพูดถึงตรงนี้นะคะก็อยากจะให้คุณน็อตได้แบ่งปันประสบการณ์ว่าการทำร้านอาหารทำร้านขนมแบบนี้เนี่ยถ้าเทียบกับการเป็นกัปตันแล้วรวมถึงการเป็น Miss Thailand Universe ด้วยทั้ง3อย่างเนี่ยสะท้อนตัวตนของคุณน็อตอะไรบ้างคะ
จริงๆมันก็สะท้อน ความจริงที่ว่าคนเราทุกคนเนี่ยมีหลายด้านขึ้นอยู่กับว่าณนาทีนั้นในชีวิตเราจะหยิบจับเลือกความสามารถส่วนไหนออกมาใช้น็อตคิดว่าความสำเร็จในชีวิตน็อตก็คือมาจากความชอบ
ค่ะ อืม อืม
อยากทำอะไรก็ ใช้เวลาฝึกฝนให้ได้มาในสิ่งนั้น จริงๆมันไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้แค่แบบในชีวิตประจำวันวันนี้แบบอยากจะเต้น K-pop cover Lisa อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ค่ะ ก็ทำเลย
ใช่ก็เอาวิดีโอลิซ่ามาดูแล้วก็แกะทาพอเต้นได้มันก็เหมือนแบบเฮ้ยมันเป็นประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งในชีวิตแล้ว
ทำให้ได้เห็นภาพหนึ่งค่ะท่านผู้ชมคะภาพนั้นก็คือภาพของการลงมือทำไม่ใช่คิดอย่างเดียวณวันนี้เราได้แบ่งปันสู่สังคมยังไงบ้าง
ที่ผ่านมาก็จะมีแบบเราจะไป get together กับเพื่อนๆที่เราเจอในกองประกวด Miss Universe ทำ fundraising อะค่ะหาเงินเข้า charity ต่างๆ
อืม
จัดงานเดินแบบแล้วก็ showcase ผลงานของดีไซเนอร์ท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ก่อนไปเราก็เหมือนกับ ภาษาไทยเขาเรียกบอกบุญเนาะคะก็เหมือนเจอใครก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำบุญกับมูลนิธินี้ก็
บอกบุญบอกบุญ โอ้
ระดมทุน
อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้อยากจะทำสิ่งเหล่านี้อะคะ
น็อตเชื่อว่าการให้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
อืม
เพราะว่าในชีวิตน็อตเนี่ยน็อตได้รับโอกาสดีๆจากคนรอบข้างเยอะมาก ก็คิดว่าควรจะแบบส่งต่อให้คนอื่น เพราะว่า
อื ม
ด้วยตัวตนนั้นเองแล้วน็อตก็ มีศักยภาพที่จะทำได้
สุดท้ายนี้ค่ะคำนิยามของผู้หญิงที่ชื่อชนันภร รสจันทร์คืออะไรคะ
ยืนหยัดค่ะ ที่คิดถึงคำนี้ค่ะ เพราะว่าวันก่อนเห็นตัวอักษรจีน แล้วมันเป็นเจียนชือก็คือ การยืนหยัดต่อสู้ทำอะไรก็ทำต่อไป เพราะฉะนั้นคิดว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะกับตัวเอง เพราะชีวิตขณะนี้ คือ คนที่ตอนนี้ enjoy ชีวิตอยู่มันก็ดีมากค่ะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยกำลัง มี เวลาที่ค่อนข้างแย่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้คำนี้เป็นกำลังใจให้ตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนอื่นด้วยว่า ทำอะไรก็ให้ใช้ความพยายามทำต่อไปค่ะ อันนี้ไม่สำเร็จก็ลองปรับเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ทำสิ่งใหม่ แต่ว่าต้องไม่ยอมแพ้ค่ะ ก็ยืนหยัดต่อสู้ไปเรื่อยๆค่ะ
เพราะชีวิตคือการต่อสู้ และเมื่อเรายืนหยัดเข้มแข็งและก้าวเดินด้วยสติปัญญา ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่เรานำเสนอท่านผู้ชมค่ะ คุณน็อตชนันพรรสจันทร์ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จที่เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจและลงมือทำที่สร้างผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นมาให้กลายเป็นบุคคลที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมได้ ขอแสดงความชื่นชมยกย่องบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค คุณชนันพรรสจันทร์ กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะปอยังคงอยู่ที่ N Siri Resort and Hotel ค่ะ โรงแรมแห่งนี้ทุกอย่างต้องพิเศษสำหรับคุณลูกค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องจัดเลี้ยง เรียกได้ว่าทุกเมนูต้องอร่อยและพิเศษจริงๆค่ะ โอ้โห เห็นอาหารของโรงแรมแล้ว ปอชักจะหิวแล้วค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้วกับเมนูสี่ภาค ไปดูกันว่าวันนี้เรามีเมนูเด็ดอะไรมาฝากท่านผู้ชมไปกันเลยค่ะ
เมนูสี่ภาคของเราในวันนี้ ขอเสนอเมนูที่ทำง่าย แต่เต็มไปด้วยคุณประโยชน์ กับเมนูใบเหลียงผัดไข่จากร้านครัวคุณอินรัชดา 32 ค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ ใบเหลียง กระเทียม พริกไทย ไข่ไก่ น้ำมันพืช น้ำซุปโครงไก่ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เริ่มต้นด้วยการนำน้ำมันพืชไปตั้งในกระทะให้ร้อน นำกระเทียมสับลงไปผัดให้เหลือง จากนั้นนำไข่ไปยีในกระทะให้พอสุก ใส่ใบเหลียง น้ำซุปโครงไก่ เร่งไฟให้แรง ผัดใบเหลียงให้พอสลด ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง เพิ่มความหอมด้วยพริกไทย ผัดทุกอย่างให้สุกก็จะได้เมนูใบเหลียงผัดไข่ที่อร่อยมีเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยบำรุงสายตา เหมาะกับคนที่ใช้สายตาในการทำงานค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆ หลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ โรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยดร.สิริการอ้นสนกรานต์เป็นโรงแรมที่สร้างขึ้นด้วยหัวใจรักในการบริการ เพื่อสร้างสรรค์ช่วงเวลาแห่งความสุขมิรู้ลืม ทั้งการจัดงานแต่งงาน จัดงานเลี้ยง จัดสัมมนา และที่พักรองรับลูกค้าอีกด้วยค่ะวาไรตี้สี่ภาคขอขอบคุณดร.สิริการอ้นสนกรานต์เจ้าของโรงแรมมากๆเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้เรามาเยี่ยมชมในวันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel สถานีรักโลกนะคะ วันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า 11:05 น.ทางททบ5 แห่งนี้ เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ